โอ้ลาสวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเติมพลังที่ไหน
ที่ร้านอาหารโมร็อกโก
ที่เดิม
ที่เดิม
นะคะ ตรงนี้ร้านนี้ อยู่กับแก๊งแก๊งหนุ่มๆ อาหารเช้าโมร็อกโกค่ะ เติมพลังก่อนไปน้ำแร่
เติมพลังกันไปน้ำแร่
อันนี้ก็จะมีไข่ดาวนะคะ มะกอกดอง แฮมไก่แล้วก็ชีส
Así que traga formaje.
อันนี้อันนี้เป็นขนมปังที่เขาอบเองนะ
Sí, sí.
อันนี้เป็นขนม มูชากาลาเซ กินก่อนครับ
Ah.
แก๊งน้ำแร่พร้อมแล้วครับ ซาเวีย เอ้ <laughs> โอลาสวัสดีค่ะทุกคน
Hola.
ตอนนี้อยู่กับจ่าแล้วก็
ซาเวีย
เรากำลังจะไป
น้ำแร่ไปจ้าน้ำแร่
เออ เดี๋ยวจะมาเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ อยู่กับจะแก๊งเพื่อน
อ่า
อากาศดีมากวันนี้เหมาะกับการไปน้ำแร่ เดินกี่กิโล
หกกิโล
เดินหกกิโลนะคะ ใครจะมีผู้เป็นฝรั่งก็ต้องฟิตหน่อยนะคะ
ต้องเดินไปหกกิโลเดินกลับหกกิโล
ตั้งแต่มาสเปนรู้สึกว่าเดินมาราธอนจริงๆ ชิวๆวัยรุ่น
เพิ่งตกใจนะผมเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกันเหรอ
ใช่
วิวสวยมากนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ทางเริ่มเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆ เหลืออีกสามกิโล สู้ๆครับทุกคน หมายถึงฉันนะ สู้ๆคนอื่นเขาเดินชิวกันอยู่แล้ว ชอบไหม
ชอบมาก
ธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติเลย ไปได้นะ
ไปเลย ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน ไปไปไป
ระวังนะลื่นมาก
โอเค เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เพื่อเพื่อนๆเราทำได้ค่ะ เดินป่าจริงๆ เดินภูเขาเลยก็ว่าได้นะคะ เราเดินหกกิโลเพื่อสิ่งนี้ค่ะ โอ้
No.
สภาพ <laughs> คุ้มค่ากับการเหนื่อยมาก
สวยไหม
สวยมาก เมื่อกี้จะลองสัมผัสน้ำไปนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินเดินข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ น้ำแบบเย็นเจี๊ยบ แบบเหมือนเป็นน้ำแข็งอะ
อืม
<laughs> Reaction เพื่อนซาเวีย <laughs> ไปแล้ว เราเวียเหมือนอะไรเลยอ่ะ โอ้ยน้ำแร่ธรรมชาติบนภูเขานะคะ เย็นสดชื่น ไปลงน้ำแร่มาแล้วค่ะ สดชื่นมาก
สดชื่น
สบายสบาย
สบาย
เอ๊อืมสบายสบาย ซาเวียเป็นไง
เย็นเจี๊ยบ
สบายสบาย
สบายสบาย สบายสบาย
ไก่แฮมเหรอ
อะไรไอ้คนอิสลามกินได้
อ่า มีฮาลาล
ลูกโบ
เห็นกล้องไม่ได้ ตู้เย็นธรรมชาติ โอ้ สุดยอด ตอนนี้ก็นั่งพักชิวๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้หนุ่มๆนั่งคุยกัน ชิลมากฟังเสียงน้ำ relax กิจกรรมของคนสเปนนะคะ ส่วนมากเสาร์อาทิตย์เขาจะชอบหาอะไรทำกัน ก็คือไม่เดินป่าก็จะไปอาบแดดที่ทะเล เขาจะไม่อยู่บ้านกันเลย นี่จ๋ากับเพื่อนๆอยู่กลางภูเขาเลยนะ กลางจริงๆอ่ะ เดินขึ้นมาหกกิโลอ่ะ ไม่อยากจะคิดสภาพเดินกลับ แต่ก็คุ้มนะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ เหนื่อยนักก็พักบ้างนะ เรามีชีวิตเดียวใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ทุกคน ตอนนี้จะนั่งอยู่บนโขดหินนะ ถึงเห็นวิวสวยแบบนี้ สบาย ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ชอบและเอ็นดูพวกเราสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ทุกกำลังใจของทุกคนทำให้เราอยากทำคลิปต่อไป เราก็เป็นแบบนี้อ่ะชิวๆชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรมาก เหมือนคนปกติทั่วไป โอเคค่ะ ไปกินข้าวกันนะ ไป กินข้าวกินข้าว ข้าวที่เราห่อมานะคะ <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ทุกคนก็มีขนมปังของตัวเองคนละชิ้น
Mendi tengo, eh. Que ya no como.
เราจะห่ออะไรมา
ปังปัง
โอ้
ปังกระป๋อง
อันนี้เป็นข้าวจ๋าทำมาเมื่อเช้า ทุกคนชอบกินขนมปังมาก ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะทุกคน หกกิโล เดินกลับ มันเดจาวูเลย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราได้แช่น้ำเย็นสดชื่นแล้วสบาย เดินก่อนค่ะ ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้จ๋าแล้วก็สเวกกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สภาพก็คือ เหนื่อยมากแต่ว่าคุ้ม ก็วันนี้เราเดินกันไปประมาณ สิบสอง กิโลบวกลบนะคะ ขาแข็งมาก ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไม่ไหว บาย.